สำหรับวันหยุดมื้อนี้สิพาพี่พาน้องย่างเลาะตลาด หาเบิ่งแนวอยู่แนวกินเบิ่งเสื้อผ้า มื้อนี้อยากกินต้มยำทะเลก็เลยแวะมาซื้อกุ้งที่ร้านหน้าวัดบางพลีน้อยนะครับผมได้มาแล้วถาดหนึ่งถาดละหนึ่งร้อยบาทมีทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึก แล้วเราก็สิแวะซื้อเห็ดซื้อผักร้านนี้ก็สิมีผักหลากหลายบ่ว่าสิเป็นข่าตะไคร้บักนาวบักพริก มีเบิดพี่น้องแต่หลักๆเราสิใช้ตะไคร้กับใบบักกรูด แล้วก็ผักชีต้นหอมกับเห็ดฟางเท่านั้นครับ ส่วนหัวหอมกระเทียมผมก็สิซื้อไว้เฮ็ดกับข้าวเมนูอื่นพร้อมครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดบางพลีน้อยนะครับก็เลยสิแวะไปซื้อสายเข็มขัดบ่มีใส่แล้วพี่น้อง หลังจากที่เราได้เรียบร้อยนะครับผมเราก็สิกลับมาห้องแล้วก็มาล้างทำความสะอาดผัก เห็ดที่เราซื้อมาจากตลาดให้สะอาดสะอ้านอย่างดีให้มันเป็นตากินนะครับผม หลังจากนั้นเราก็สิเอากุ้งเอาปลาหมึกที่เราซื้อจากตลาดนะครับร้อยเดียวนะครับมาล้างทำความสะอาด เอาไส้เอาขี้เอาหยังมันออกให้มันสะอาดสะอ้านแล้วก็ความคาวของมันก็ต้องล้างให้ดีนะครับ หลังจากนั้นเห็ดที่เราซื้อมาเราก็มาปาดเป็นชิ้นน้อยๆชิ้นเล็กๆนะครับ ผู้ใดมักชิ้นใหญ่ชิ้นบางชิ้นหนาก็ตามใจชอบนะครับผมในส่วนของข่าตะไคร้ผมจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ชิ้นบางๆตามใจที่ผมชอบนะครับ เพราะว่าผมถนัดแบบนี้ครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเป็นตอนใหญ่ๆหรอกครับ เพราะว่ามันยากต่อการกินแล้วก็สิซอยต้นหอมผักชีให้มันเป็นชิ้นน้อยๆคือกันครับผม ในส่วนของบักพริกใส่เป็นบักพริกสดประมาณ หกเจ็ด หน่วยซอยเอานะครับพี่น้องบ่ได้ตำเอานะครับ เพราะว่าบ่อยากให้มันมีความเผ็ดเกินไปแล้วก็มีพริกแห้งนำหลังจากนั้นเราก็สิตั้งหม้อนะครับ ใส่น้ำเข้าไปพอประมาณใส่ทั้งหัวหัวหอมข่าตะไคร้ใบบักกูดแล้วก็ก็เห็ดฟางนำที่เราหั่นไว้นะครับผมใส่พร้อมกันให้มันเบิด แล้วก็สิปิดฝาหม้อไว้รอให้เห็ดมันสุกจักหน่อยนะครับผม แล้วหลังจากที่เห็ดมันเริ่มสุกจักหน่อยเราก็สิใส่เป็นบักพริกแห้งบักพริกสดที่เราซอยไว้นะครับ ใส่ลงไปให้มันเบิดเลยเด้อพี่น้อง ตอนต่อไปก็คือการใส่น้ำปลานะครับ ผมใส่ไปประมาณครึ่งทัพพีนะครับอย่าใส่หลายเด้อพี่น้องมันสิเค็ม ใส่ไปแล้วเราก็สิใส่น้ำตาลไปนำจักหน่อยนะครับ เพื่อความหวานนะครับบ่ให้มันเค็มบ่ให้มันเปรี้ยวจนเกินไปให้มันมีความหวานตัดนำจากนั้นใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึงนะครับ หรือว่ารสดีเฮานั่นแหละ บีบบักนาวใส่เพื่อความเปรี้ยวเด้อพี่น้องอย่าใส่หลายนะครับ แต่ผู้ใดมักหลายก็ใส่ได้ก็ตามความชอบของแต่ละคนนั่นแหละพี่น้องมันก็บ่ว่ากันมันบ่ตายโตดอกพี่น้อง สูตรไผสูตรมันสูตรแบบใดที่ผู้นั้นมักก็เฮ็ดไปเด้อครับคร่าวๆก็ได้ประมาณนี้หลังจากนั้นเราปิดฝาหม้อรอให้น้ำมันเดือดหลังจากที่น้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว ที่เด็ดของเราก็คือกุ้งกับปลาหมึกนะครับ ที่เราเตรียมมาใส่ลงไปให้มันเบิดเลยเด้อครับพี่น้องคนเข้าโคเลโคเลให้มันเข้ากัน เป็นเมนูทะเลนี่มันสิสุกง่ายครับพี่น้องมันบ่คือไก่บ่คือหมูนะครับ เพราะพวกนี้มันมีกระดูกมันเฮ็ดให้สุกยาก แต่ว่าถ้าเป็นพวกปลาหมึกกุ้งนี่มันสุกง่ายรอให้น้ำเดือดคักๆเราก็ใส่กุ้งใส่ ปลาหมึกลงไปแค่นั้นมันก็สุกแล้ว หลังจากที่สุกเราก็โรยด้วยใบต้นหอมผักชีที่เราซอยนั่นแหละครับ ใส่ลงไปให้มันเบิดเลยล่ะครับผม ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลาย ผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อย ตอนนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เสิร์ฟครับ ต้มยำทะเลพี่น้อง ต้มยำทะเลแซ่บๆ เยี่ยม